ของมาม่าไปแล้ว
Bah, et puis là, quand on est comme ça, ça
เอปียาดู
Et puis il y a deux, il y a deux petits là, deux petits là.
โอเค โอเคค่ะ
Madame in
Deep within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning. For now I'll embrace our wondrous sea.
Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.
ไหนอัญญาดา อัญญาดาไปไหนคะ <laughs> ดุกดิกดุกดิกอ่ะระวังรถลูก ขึ้นรถกับป๊าป๊าเลยนะ ขึ้นรถเข็นกับป๊าป๊า ไม่ถอดนะลูกโอเค อ่ะ อ่ะถูใส่มือ ได้หาดอกไม้ไปไหว้พระก่อนค่ะทุกคน สีเหลืองกับสีขาว ออกไปไหว้พระเนาะ มันจะได้เอาสตรอเบอรี่ไหมเนี่ยสตรอเบอรี่มาแล้วค่ะทุกคน
Tout.
พอแล้วอุ๊ยเอาพอแล้วเหรอ อ๋อเอาแค่สองอันบอกพอแล้ว เขาบอก เอาแค่สองแพ็คพอค่ะต้องใส่ตรงนี้เหรอ อ๋อสั่งการค่ะผู้สั่งการอัญญาเอาส้มไหมคะ ส้มไปให้เจ้าแสบเจ้าแสบชอบกินส้มค่ะ ส้มหมดเหรอคะ อ๋อบ่นส้มหมดค่ะส้มมันหมด พอไหมคะ พอไหมคะ
Non.
อืม เอาจ้วยด้วยเหรอคะป๊าป๊าเอาจ้วยให้ด้วยอ่ะมาช่วย อุ้ยอุ้ยมันจะตกมันจะตกตกแตกพวกเลย ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าถือ มีซูชิด้วยค่ะ อาหารเที่ยงค่ะ
Ouais. Mais non, non, euh,
ร้านมาเปิดใหม่ ชื่อว่า Food International ค่ะมันเหมือนกับว่าเป็นสินค้าหลากหลาย ประเทศมาแล้วมันมีอ้อยด้วยค่ะทุกคนแม่อาจจะซื้อเอาไว้ให้เด็กๆกินนะคะ ลองเพราะเขาไม่เคยเห็นไง มันแบบนี้หายากต้องเป็นร้านเอเชียเท่านั้นถึงจะ ได้กินค่ะ ราคาก็ไม่แพงมากค่ะทุกคน มีกระเจี๊ยบด้วยทุกคนเนี่ย นี่ค่ะมีแตงด้วย เอาไปให้เด็กๆสักสองแพ็คมีพริกนี่ด้วยค่ะพริกหนุ่มอะค่ะดูค่ะ เนี่ยมันเพิ่งเปิดมาไม่นานนะคะ หลากหลายมากค่ะผัก โหยดีอะ อุ๊ยสาระแหน่แม่ลืมสนิทเลยสาระแหน่ นี่ค่ะ มีผักชีด้วย เห็ดนางฟ้าไม่แพงเลยอ่ะ เนี่ยค่ะไม่แพงเลยค่ะ เมล็ดทานตะวันเมล็ดฟักทองแบบ มีนกกระทาด้วยค่ะแล้วก็มีปลาที่เขาเอาไปทำปลาส้มอะค่ะ โอ้ปลาทับทิมค่ะ โหตัวใหญ่มาก โอ้โห <laughs> หยุดไม่ได้แล้วค่ะทุกคน นี่คือปลาดุกค่ะเมืองเนี้ยจะไม่มีร้านแบบนี้ค่ะจะไม่ค่อยมีร้านแบบนี้อันนี้เป็นร้านแรกที่แบบมาเปิดเนี่ยมีปลาหมึก ปูค่ะ ปูแพ็คละ เก้าจุดเก้าห้า ถูกมาก ปกติจะสิบสองขึ้นนะคะ นี่นะคะนี่จะเป็นปูม้าเนาะ ดีมากค่ะ ถูกใจแม่มาก โอ้โหใหญ่อะเขาเนี่ยเขาเพิ่งมาเปิดนะคะเพราะว่าจัดแจงอะไรยังไม่ยังไม่เข้าที่เข้าทาง มีตีนไก่มีมีมันไก่ คอไก่มีหมดเลยค่ะ นี่น่าจะเป็นเนื้อกระต่ายค่ะใช่กระต่ายเนาะกลับถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนอันนี้แม่ซื้ออ้อยมาค่ะ ซื้ออ้อยมามาลองให้พี่เอมม่าชิมดู ชิมไหม
อืม ชิมค่ะ
กินแบบนี้ เคี้ยวแล้วก็ดูดน้ำแล้วก็คาย เหมือนเหมือนหมากฝรั่งอ่ะ
มันชูงกอมใช่ไหม
ใช่
อืม
<laughs> ไม่ต้องเคี้ยวทั้งหมดหักก่อนสิลูก <laughs> เดี๋ยวฟันหักอีกแล้ว
อะไร
พี่เอมมากินไม่เป็น <laughs> อะไรลูก
อ่าไม่ชอบ
อืม มันไม่หวานเหมือนของบ้านเราค่ะ มันออกเปรี้ยวๆ
สวัสดีครับ
ติติตา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากกลับมาจาก
เบาๆติตุ๊บ
ซื้อของ
ตุ๊บ
แล้วก็มี
ตูน
เขาเรียกว่าอะไรอะเอกสารให้ไปรับพัสดุที่
นอนนอนดูได้ตา
ที่ร้านค้าข้างล่างเนาะ เพราะว่าไปรษณีย์เข้ามามาฝากไว้ที่นั่นนะคะ ถ้าเกิดมาไม่ไม่ไม่มีคนอยู่บ้านเนี่ยเขาจะเอาไปฝากที่ร้านค้าข้างล่างอะค่ะโทมัสก็เลยไปเอามาให้ตอนบ่าย เป็นพัสดุจากนักไก่ค่ะนักไก่ส่งมาให้เนาะ
ยาย
เอ่อ ลายมือนักไก่สวยมากเลยอะ
โอ้บดดี
ลายมือสวย มากนักไก่จากสวนหลวงเนาะสวนหลวงกรุงเทพมหานครค่ะซอยสวนหลวง
ได้ ขอบคุณมากๆค่ะน้าไก่
Quoi?
ดานาไก่
C'est Kai, Sakai en, en Suisse.
นักไก่นัชชุดาค่ะ ลายมือสวยมาก <laughs> แม่ชอบมากเลยค่ะแม่เป็นคนที่ลายมือไม่ค่อยสวยไม่สวยเลยล่ะค่ะแล้วแบบเวลาเห็นลายมือของคนอื่นสวยอะแม่จะรู้สึกแบบเออเขาเขียนยังไงได้สวยจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Attendez, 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 attention.
มีอะไรอยู่ข้างในของมาม่าไปแล้ว
Maman.
Maman.
โอ้โอ
Oh.
Oh là là, oh là là. Eh oh, non, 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 pas bonne.
Non mais c'est pas.
โอ้โหอะไรอ่ะ
Oh.
หมดยัง
Oh. Non mais ça c'est à la myrtille.
โอ้โห
Maman.
นักไก่
Maman.
มันอัน เนี้ยเขียว
On peut goûter.
Ouais, the, the family close.
อ๋อ Family Close เหรอนักไก่บอกว่า กราโนล่าที่ทำให้นะคะทานไม่หมดอยากให้เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะอ๋อแม่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะว่าคืออะไรเพิ่งเคยได้ยินมันชื่อว่ากราโนล่าใช่ไหมคะอันนี้หรือเปล่าคะที่เป็นกราโนล่าแม่ก็ไม่ไม่รู้อันอัน
Ça?
this is name granola
No, I don't know.
อ้าว potato
C'est de muesli.
มุสลีเหรอ
Oui, c'est muesli, non?
อันนักไก่แม่ไม่รู้ว่าอันไหนชื่อกราโนล่าค่ะแต่อันนี้โทมัสบอกว่ามูสลี่เนาะที่แบบ
I think
ใส่กับโยเกิร์ตกินกับอาหารเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
c'est un céréales.
Non, attends.
หรือหรือเป็นอันนี้เรียกอะไรอ่ะ
Maman, maman,
เดี๋ยวแม่ก็จะเอาสองอย่างนี้ แช่ตู้เย็นไว้
Là, c'est la myrtille, là, c'est à la fraise.
ค่ะเพราะว่าแม่ดูลักษณะว่ามันอาจจะต้องแช่ตู้เย็นเนาะอันนี้ก็เป็นอาหารเช้าพวกธัญพืชอะไรประมาณเนี้ยค่ะอันอันนี้หรือเปล่าเรียกกราโนล่า
Non, bon, arrête pas ça.
<laughs> แม่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนเรียกกราโน ล่าค่ะ
Non, moi, je vais me rebrosser les dents.
Ouais, tu dois te rebrosser les dents.
อือฮึ
อร่อยมาก
อันไหนอร่อยอันนี้เป็น <laughs> ประมาณบอกว่าอันนี้อร่อยมากอืมบลูเบอร์รี่อืมหอมมากเลย
เอ๊ะ
อืมอืมอร่อยมากเลยอันนะ
Tu sais, I have to put in the frigo.
Wait, I I I think this
Alors, c'est ça, là. Ça, because this, uh, this not have to put the frigo.
and this. Oh
Ça, c'est le, just the, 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 the thing sec, là. The,
อืม
c'est the céréales, the, the, c'est all sec,
I don't know what she do alone this or
the, the two, I think.
จ้ะ
Maman, c'est toi?
อร่อยมากเลยหอมไหม
น่าไก่เต้าแต่
Non, moi, j'arrête.
แล้วก็มีน้ำพริกคุณยายน้ำพริกกลางดงค่ะ
Hmm.
อุ้ยไซส์เอมม่าเลยไหมเอมม่าลองเทียบสิ น้ำพริกคุณ
Tip top.
ติ๊กตอก
ยายค่ะ ติ๊บตอบเลย
Mhm.
นักไก่กะไซส์มาถูกเลยค่ะ แล้วก็เป็นพวกขนมอะค่ะขนม อ่า
ป๊าป๊า
มัสเมลโล่เท้าแก่น้อยเนี่ยค่ะขนม
Toi aussi, hein? Non. You have to put, c'est fini. Bien?
เอายืนยืนตรงๆค่ะ ยืนตรงๆขอบคุณค่ะแม่ไก่
ขอบคุณมากๆค่ะแม่ไก่
Top.
นี่
ป๊า
กางเกงกับเสื้อสองแสบใส่ได้พอดีเลยค่ะเออแม่ลืมบอกว่าวันนี้ค่ะวันที่สิบเก้า มกราเป็นวันที่แม่กับพ่อมัดเจอกันวันแรกอะค่ะน้าไก่ส่งของมามาถึงวันนี้พอดีอะค่ะพ่อมัดไปรับช่วงบ่ายนี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันครบรอบที่เจอกันสิบสองปีค่ะแม่กับพ่อมัดเจอกันได้สิบสองปีแล้ว
Je prends bien ou t'as besoin de montrer maman?
แต่ง เข้าปีที่สิบค่ะสิบมิถุนาที่จะถึงนี้ก็แต่งงานได้สิบปีค่ะแต่ว่า อยู่ด้วยกันนะสองสองปีก่อนแต่งอย่างเงี้ยค่ะก็สิบสองปีพอดีเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยค่ะขอบคุณทุกคำอวยพรสำหรับคำอวยพร ทุกอวยพรก็ขอขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะมาชอบไหมคะ
Oui, il y en a beaucoup.
ชอบเป็นเสื้อทีมใส่หน้าร้อนนี่ได้เลยแม่ของแม่ก็พอดีเลยค่ะของพ่อมัดก็พอดี
Là.
อือฮึ
Mhm.
Ça met ça, les deux comme ça, là, ça fait love.
Ouais, on est obligé d'être ensemble, tu vois, sinon ça veut rien dire.
อือฮึ T'as vu? On fait, on fait comme ça.
T'as vu? On est séparés comme ça, ça va pas.
Là.
Et puis là, quand on est comme ça, ça
Ting! Et puis il y a deux. Pling!
Il y a, et puis il y a deux, il y a deux petits là, deux petits là.
เอาใหม่เอาใหม่ You stay there. เอมม่า เอมม่าอยู่ตรงนี้ เอมม่านั่งลงกับน้องหนึ่งสองสามติ้ง มีสองแสบ โผล่ขึ้นมา โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เนี่ย อ๋อเป็นผีเหรอ ผีหลอกเหรอ อุ้ยน่าจัว
อันนี้มัว
มาม่าจัวจังเลย
อันนี้มัว
อ๋อ อันนี้ตัวเหรอคะ
มาทำงานมาอันนี้ทำมาได้ตาตัวนี้
โอเค
Dans le sac du travail, il y a le sac de travail.
พอมาเตรียมเลือกแล้วค่ะ
Papa,
เอ่อ อันไหนจะเอาไป ทำงานด้วยแกก็พก
Pour qui les bonbons? C'est pour papa?
ไปแบบวันละซองสองซองอะไรอย่างเงี้ยไป
C'est pour toute la famille.
กิน
C'est pour toute la famille.
วันนั้นทำซาลาเปาก็เอาไปแจกเพื่อนๆด้วยค่ะ มีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ชอบไอ้ไอ เขาไม่ชอบซาลาเปาเขาเคยชิมแล้วแต่ไม่ชอบพอมันก็เลยบอกว่าลองลองชิมอันนี้ดูอาจจะไส้ไม่เหมือนกัน เอ่อ
Et c'est l'autre pourquoi?
พอเขาชิมเขาก็บอ กว่า
Il est brûlé.
อุ้ยมันไม่เหมือนตอนที่เขากินเลยเขากินรู้สึกว่ามันจะมีไข่ต้มแล้วก็ อะไรสักอย่างด้วยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยไม่ชอบ
Non, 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 pas bonne idée.
What?
แต่แม่ไม่ได้ใส่ไข่ต้มค่ะแม่ใส่แค่หมูสับอะเนาะ อัญญากระซิบปะปาจักรจี
อะไร เป็นอะไร หืม
อัญญาปะปาโกนหนวดแล้วโอเคไหม
ด้วย
ระวังนะอัญญานะ เดี๋ยวเปื้อนเสื้อป๊าป๊าแต่อัญญาดาขาอัญญาดาล้างหรือยังอ่ะ
อ่าฮะ
ได้
ได้โอเค stop.
บ้า
Oui.
มามามาให้ปัวของเอ็มมามีสองสาม
สองสามเท่าไหร่
ก็มีแปด
ยี่สิบสามกิโลแปดขีด
Tu vas, tu vas.
โอ้ยเขาทับเขาทับ ตัวเล็กๆมีคนทับเหรอโอ้โห
Un deux.
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจิจี้
Sur mon kilo, il y a deux,
จิจี้อยู่ไหนอะให้มาช่วยอะ
deux,
จิจี้อยู่ไหนอะ
deux, non,
ไม่รู้
Deux huit.
non, deux, sept, euh, non,
อ๋อจิจี้อยู่ข้างนอกตรงนู่นนู่นเหรอ
deux, trois,
แล้วจิจี้จะมาช่วยยังไงอะ คะ
Deux, trois, vingt-trois, vingt-quatre kilos.
vingt-trois, huit kilos.
จิจี้จะมาช่วยยังไงอัญญาดาให้จิจี้มาช่วยยังไง
vingt-trois, huit kilos.
จิจี้อยู่ไหนอะ
Love, love, love,
อัญญาดาจะเอาจิจี้เยอะๆ
love, love.
อยู่ตรงไหนอะ
Et, mais
อัญญารู้ไหมว่าว่าจิจี้อยู่ไหน
ที่ไทยแลนด์ ที่ไทยแลนด์ที่สวิส
จิจี้อยู่ไทยแลนด์
Love, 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 love.
จิจี้อะไรฟังไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้
mais
จิจี้ช่วยด้วย
Elle met et puis elle fait un, un nuage de fumée noire qui fait de vert, pas noir, vert, qui fait comme ça quand on entend le ça fait.
อากาศมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรออัญญา
Ils sont où les raisins?
Hop, bah, au lieu de remettre là-dessus, tu vas mettre dans la poubelle.
อัญญาจะเอา ไปไหนคะ มาม่าจะเอาไปเก็บ มาม่าจะเอาไปเก็บ อัญญาจะเอาไปไหนอะ
Déjà, j'ai plein de nœuds.
อ๋อตัวจะเก็บเหรอ <laughs> เก็บที่ไหนอะคะ
Chef. Non.
Quoi non? ไปไหน
เก็บที่ไหนอะจะไปเก็บที่ไหนคะ เอาไว้ข้างล่างมันเย็นลูกมันจะได้ไม่เสีย ต้องเอาไว้ข้างล่างค่ะ ข้างล่างมันเย็นนะ เดี๋ยวมาม่าจะเอาลงไปไว้ข้างล่างค่ะ อ่า
T'as pas dit de pas brosser les cheveux? Qu'est-ce que tu racontes comme bêtise?
อืม ข้างล่างอากาศเย็น
Pour une fois.
เก็บของไว้ก็ไม่เสียค่ะ พวกขนมอะไรอย่างเงี้ย
Ce matin?
แหมเหนื่อย
Oui, bah oui. Bah c'est pas grave.
เหนื่อย
Là, il faut te brosser maintenant.
ทำอะไรถึงเหนื่อย ทำอะไรเหนื่อย อัญญาทำอะไร เหนื่อย
Mais ça n'a rien à voir avec euh, de, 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 de ce matin, et moi, ça, les nœuds.
แล้ว
กินอันนี้พรุ่งนี้
อันไหน อันไหนจะกินพรุ่งนี้ก็เอาไว้ข้างบนค่ะ เอาไปใส่กล่องไอเอาไปใส่นู่นไว้
มัน ตำตะจอยมา
อ่ะกดกดอ่ะเหมือนเอมม่าอ่ะอ่ะกดเลยอ่ะ กดกดเหมือนเอมม่าอ่ะ
เอ็มดิดมา
อะไร
ตะใจมา
อ่ะกดกดเหมือนเอมม่าก็กดอะไรก็กดอ่ะเร็ว
เออตะใจมา <laughs>
ๆ
มุมุ
อะไรอีกคะ
เออมาตะใจมา
อ่าฮะ อ่ะกดทั้งสองคนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ กดไหมเอมม่าจะกดอยู่ห้องเอมม่าหรือกดกับน้อง
กดกับน้อง
อ่ะกดทั้งสองคนเร็วๆ
ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์บอกฝากกดไลค์ มันนอน
ไม่นอน นอนด้วยกันไม่ได้นอนแน่นอน
ฝากกดไลค์ กดติดตาม
ตาตาตู
subscribe ค่ะฝากติดตามกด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 
ตา ตาตูตา ตูตูตู ติติตา
เอ่อ ขอลาไปก่อน
ตูตาตา
ไว้เจอกันใหม่
ตุ
นะคะ
ง
อือฮึ
ตู มาตูตาตุนดาตา
นะจ๊ะโอเคค่ะ
แค่นี้สวัสดีค่ะ
อามู
อือฮะ
สวัสดีค่ะ
มู
โอ้ยเหมือนลูกลิงเลยค่ะอ่ะพี่เอมม่าไปนอนห้องตัวเองได้แล้วค่ะ อัญญาดา อ่านอนได้แล้วค่ะ
มันนตุนูน
ไม่นอนนู่นนอนตรงนี้แหละค่ะ เตียงใหญ่
เนาะ มันมัน
ไม่อันนั้นเดี๋ยวจะตกตุ๊บเตียงเล็กอะนอนตกตุ๊บ จะไปเล่นสกีไหมคะ
ที่มัน
พรุ่งนี้ไปไหมที่อัญญาดาเห็นเขานั่งข้างบน อย่างเงี้ย เล่นละ ละนี
นมาดู ปุ่มที่มัวปฏิ
อ๋อตัวเปอร์สกี
นมามาดิมเอเตมัน
โอเค
No mau di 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 mau di di di
เล่นสกีนิดหน่อย
Sama sini no ya di mata
อะไรนะคะ
mata bang em
กลัวตกปุ้มเลยเหรอ
no ma am
อ๋อจับมือ
mama
โอเค โอเคค่ะ โอเค
mama no madam in
อ๋อ อัญญาดาไม่ไม่ต้องให้หมาม่าจับมือ อัญญาดาจะทำเองเหรอคะ
Da madam
โอเค เก่งขนาดนั้นเลย
in da madam di
โอ้โห จะสกีเองค่ะ
da dam di
ใส่รองเท้าให้เป็นก่อนไหมอัญญา
ah
อ๋อ
no madam di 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 di
อ๋อ
di
โอเค เดี๋ยวมาม่าจะรอดูพรุ่งนี้ละกัน มันจะมีคนกลัวสกีหรือเปล่า อ่านอนได้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวมาม่าพาสกี โอเค
Da madam di dua
โอเค โอเค อ่านั่ง ลง
Papa dam di dua ima iete madam di dua
ทุกคนทำสกีค่ะ โอเค
Da madam di dua
โอเค เออทำสกีด้วย อัญญาก็ทำสกีด้วยค่ะ อ่ะนอนได้แล้วค่ะหลับตา
Da
จุ๊บจุ๊บ
madam bana
อ๋อ ไม่กลัวเหรอคะ
mm
โอ้ยเดี๋ยวจะรอดูเถอะ
Da madam bapa
อ๋อ ทำเบาๆ จะสกีเบาๆ เหรอคะ
Da di papa da ma da ba bum no madam
ยิ่งยิ่งโตยิ่งพูดมากค่ะ
di
ต้องสกีเบาๆเหรอคะ
Da madam di papa
เอองั้นอันอัญญาดาสอนหมามาด้วยโอเค
De no madam madam mama to
อ๋อ อัญญาดาจะจับมือหมามาไม่ให้หมามาตกเหรอ
Da
ไม่ให้หมามาล้มอย่างเงี้ยเหรออ่ะอัญญาดาสกีเป็นแล้วเหรอคะ
da no mamu di ya di madam in
ใครทำเอง
ni mama madam ya di madam
โอเค
Udah mama.
โอเค นอนได้แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปสกี โอเค จุ๊บก่อนไปจะพาไปเล่นสกีกันค่ะพรุ่งนี้ โอเคค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ